ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ หนึ่ง เปิด Eager of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eager of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag EOK แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
พระอินทร์ตรัสเล่าอัตโนประวัติ เมื่อพระมาลัยเถระเจ้าได้สดับพระอินทร์เล่าพรรณนาถึงความเป็นมาของดาวดึงสวรรค์ก็อัศจรรย์ใจกล่าวว่า อโห มหาบพิตร อาตมามิจักใครทราบอดีตชาติปางหลังของท่านว่าทำการกุศลอื่นใดนอกจากวัตบทเจ็ดประการอันเป็นเหตุที่มาแห่ง ทิพยสมบัตินี้และยังทราบว่ามีช้างเอราวัณอีกด้วย เหล่าชาวสวรรค์มีสัตว์ด้วยหรืออย่างไร ครั้งนั้นองค์อมรินทราธิราชท้าวเธอก็ประกาศเล่าถึงอดีตชาติแห่งตน แต่หนหลังว่าเมื่อข้าพเจ้าเป็นมนุษย์นั้น โลกอย่างว่าจากพระศาสนามีชื่อว่า มัคขมานพได้ชักชวนสหาย สามสิบสอง คนทำถนน สร้างศาลา ขุดสระปลูกต้นไม้ใหญ่ภายใต้ สร้างแท่นศิลา เพื่อว่าคนเดินผ่านไปมาจะได้อาศัยโดยสะดวก กุศลที่สร้างศาลาจึงทำให้มีมหาปราสาทไพชยนต์วิมานอันงดงามนี้อานิสงส์ปลูกต้นไม้ทำให้มีต้นปริชาติอานิสงส์สร้างแท่นศิลานั้นทำให้มีแท่นพันธุกรรมพลศิลาอาน ส่วนภริยาทั้งสี่นางนั้นก็มีน้ำใจเลื่อมใสเป็นอันดี นางสุจิตราปลูกปลูกสวนต้นไม้ข้างอาราม อาสงศาลา นางสุนันทาขุดสระไว้สำหรับให้ผู้คนชมเดินทางสัญจรไปมาเมื่อได้พักศาลาได้ลงอาบชำระร่างกายให้สำราญอุรา นางสุธรรมมา ได้สร้างช่อฟ้าเติมเต็มศาลาให้งดงามทำป้ายชื่อว่าสาราสุธรรมา นางสุชาดารักษาศีลโดยเคร่งครัด ครั้นเมื่อทำการะกิริยาจึงมาบังเกิดเสวยทิพยสมบัติรวมกับข้าพระองค์ อานิสงส์ของนางสุจิตราจึงได้มาซึ่งสวนอันชื่อว่าจิรดากว้างยางห้าร้อยโยชน์ ด้วยกุศลอันปลูกต้นไม้ดอกไม้นั้น นางสุนันทามีสระโบก ครณีมีขนาดกว้างยาวได้ห้าร้อยโยก โดยกุศลอันขุดสระให้มหาชนชายใช้สอย นางสุธรรมมามีศาลาหลังใหญ่ใช้เป็นที่ประชุมของเทวดาชื่อศาลาสุธรรมมา โดยกุศลที่สร้างช่อฟ้าจารึกชื่อมาสมทบ อันว่าช้างเอราวัณนั้นปัจจุบันเป็นเทพบุตรด้วยกุศลผลบุญที่กระทำร่วมกันมาด้วยว่าช้างตัวนี้มีจิตเลื่อมใสในกุศลเมื่อครั้งสร้างศาลาข้าพระองค์ก็ได้ใช้รากไม้มาสร้างศาลาจนแล้วเสร็จโดยกำหนดว่าในศาลาปูไม้กระดานสามสิบสามแผ่นแต่ละแผ่นมีเจ้าของของคือข้าพเจ้ากับสหาย ข้าพระองค์จึงสั่งไว้ว่าถ้าชนผู้ใดมาขึ้นนั่งในศาลาบนแผ่นไม้กระดานของผู้ใดก็จักให้ช้างเชือกนี้เป็นผู้พาไปยังบ้านของผู้นั้น ให้เจ้าของบ้านได้ทำการเลี้ยงดูจนอิ่มหนำสำราญช้างตัวนี้ก็ทำอยู่ดังนั้นเป็นนิจตราบจนสิ้นอายุขัยครั้นตายลงก็ตรงมาเกิดเป็นเทพบุตรพร้อมกับพวกข้าพระองค์และสหายมีวิมานอยู่สุขสบายตามกำลังแห่งกุศลผลทานที่ได้กระทำมา หากแต่เวลาข้าพระองค์จักเสด็จไปทางใดเอราวัณเทพบุตรนิสัยจะเนรมิตกายให้เป็นช้างสูงใหญ่ได้หนึ่งล้านสองแสนวาหากว่าไปพร้อมกันทั้งสามสิบสามองค์ช้างนี้ก็จักเนรมิตเศียรขึ้นสามสิบสามเศียรให้ข้าพระองค์นี้นั่งตรงกลางที่เหลือทั้งสองฟากข้าจึงเป็นของเหล่าเทวสหายหากเสด็จไปผู้เดียวไซจักลดลงเหลือสามเศียร อันช้างนี้มีสามสิบสามเศียรเศียรละเจ็ดงาแต่ละงายาวถึงสี่แสนวาภายในมีสระโบกขรณีอยู่เจ็ดสระแต่ละสระมีกอบัวอยู่เจ็ดกอแต่ละกอบัวมีดอกอยู่เจ็ดดอกแต่ละดอกมีอยู่เจ็ดนางฟ้า แต่ละนางฟ้านั้นมีนางบริวารอยู่เจ็ดนางจับระบำลำฟ้อนอยู่เป็นที่คึกครื้นโกลาหลเป็นยิ่งนักพระคุณเจ้า เมื่อครั้งพระมาลัยเถระเจ้าสดับรับทราบแจ้งถ้วนกระบวนความแล้ว จึงปรารภถึงพระศรีอริยเมตไตร อบรมโพธิสัตว์เจ้าแห่งเรานี้ว่าท้าวสักกบดีรู้เห็นบ้างหรือไม่ท้าวอมรินทราธิราชวิสัยชนาว่าดูก่อนพระคุณเจ้า อันสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์เจ้าพระศรีอริยเมตไตรหนอ พุทธากูรณีทุกทีจะเสด็จมามนสการพระจุฬามณีเดือนหนึ่งมีสามหนคือวันธรรมสวนะแปดค่ำหนึ่งหน สิบสี่ค่ำหนึ่งหนและสิบห้าค่ำหนึ่งหนแต่วันนี้ยังหาถึงเวลาที่พระองค์ท่านจะเสด็จไม่ขอนิมนต์ให้พระคุณเจ้ารออยู่อีกสักครู่เถิด
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ